ต้องยอมรับเลยครับซีซั่นนี้ของเชลซีออกสตาร์ทด้วยผลงานที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นักครับห้าเกมที่ลงเล่นไปในซีซั่นนี้เก็บได้แค่ห้าคะแนนพร้อมกับร่วงลงไปรั้งอันดับสิบสี่ของตารางคะแนนเรียบร้อยแล้วครับแน่นอนว่าผลงานที่ออกมาดูจะสวนทางกับเม็ดเงินที่พวกเขาลงทุนไปเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับเพราะว่าทอดโบลี่เนี่ยจัดการระเบิดคลังเลยครับทุ่มซื้อนักเตะมากกว่าสี่ร้อยล้านปอนด์ทั้งนี้คนที่ถูกยิงคำถามใส่มากที่สุดณปัจจุบันก็คงหนีไม่พ้นมาริซิโอ โปเชติโน่ครับว่าจะไหวไหมกับการปลุกสิงห์บลูให้กลับมาตื่นอีกครั้งหนึ่งว่าแล้วขอบสนาม INSIDE ของเราในวันนี้ครับจะพาไปไล่เลียงหาเหตุผลกันว่าเพราะอะไรโปเชติโน่ถึงยังไม่มีผลงานที่ดีกับเชลซีและยังไม่ดีพอในช่วงออกสตาร์ทแบบนี้ครับประเด็นแรกครับไปดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทีมที่ต้องบอกว่าเยอะมากๆในซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับอย่างที่บอกไปครับเมื่อระดับซื้อขายที่ผ่านมาเนี่ยเชลซีมีการเปลี่ยนแปลงนักเตะค่อนข้างเยอะนะครับฝั่งขาเข้าเนี่ยมีมากถึงสิบสองรายส่วนฝั่งขาออกเนี่ยรวมๆแล้วมีนักเตะที่โบกมือ bye bye ออกไปเนี่ยสิบสี่คนด้วยกันจุดหนึ่งที่โบลี่มีการเปลี่ยนแปลงทีมเยอะขนาดนี้เพราะเขาต้องการสร้างทีมใหม่เน้นไปที่นักเตะดาวรุ่งอายุน้อยเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของสโมสรครับย้อนกลับไปเมื่อซีซั่นที่แล้วปัญหาของเชลซีมีหลายจุดพอสมควรนะครับที่ให้พอชหรือว่าโปเชติโน่เนี่ยตามแก้ไขอย่างแรกเลยคือการจบสกอร์ที่เป็นคำถามมาตลอดซีซั่นที่ผ่านมาเพราะว่าทีมไม่มีดาวยิงสไตล์ที่แบบโป้งปิดบัญชีหรือว่าคาดหวังการทำประตูได้แบบเป็นกอบเป็นกำมากนักไหนจะรวมถึงแผงกองกลางที่ฤดูกาลนี้มีการเซตขึ้นมาใหม่นะครับมีเอนโซ เฟอร์นันเดสที่เป็นแกนหลักจากซีซั่นที่ผ่านมารวมไปถึงแนวรับที่เปลี่ยนโฉมจากปีผ่านๆมาพอสมควรนะครับเหลือไว้เพียงเตียโกซินวาเท่านั้นที่เป็นตัวหลักในบทบาทเซนเตอร์ฮาฟแน่นอนว่าเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงทีมขนาดใหญ่สิ่งที่เป็นการบ้านข้อใหญ่ของผู้เป็นโค้ชคือการปรับจูนทีมให้มีความลงตัวเร็วที่สุดทว่าณถึงตรงนี้ครับโปเชติโน่ยังหาจุดกึ่งกลางยังหาสมดุลของทีมไม่เจอเลยครับแม้จะได้สตาร์ค่าตัวแพงฝีเท้ายอดเยี่ยมเข้ามาแต่ฟุตบอลเล่นเป็นทีมไม่ใช่กีฬาชายเดี่ยวครับตอนนี้เชลซีดูสเปะสปะไปหน่อยเมื่อภาพรวมมันออกมาแบบนี้มันก็เลยทำให้มีคำถามย้อนกลับไปว่าการซื้อนักเตะดาวรุ่งเข้ามาเนี่ยมันเพื่ออนาคตแล้วปัจจุบันล่ะมันจะอยู่ตรงไหนกลายเป็นว่าปัจจุบันณตอนนี้เปลี่ยนทีมเยอะก็ย่อมมีความน่าห่วงมีสถานการณ์ที่มันแตกต่างไปจากเดิมการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ไม่รู้ว่าพอจะใช้เวลานานเท่าไหร่ในการปรับเชลซีให้มีสมดุลที่ดีแล้วก็เก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องครับประเด็นถัดมาประเด็นนี้ไปพูดถึงเรื่องของนักเตะบาดเจ็บกันหน่อยครับประเด็นนี้น่าสนใจครับแล้วก็น่าเห็นใจโปเชติโน่พอสมควรเรื่องของอาการบาดเจ็บซึ่งประเด็นนี้มันเริ่มส่งสัญญาณมาตั้งแต่ซีซั่นยังไม่รูดม่านเปิดฉากนะครับการบาดเจ็บของคริสโตเฟอร์เอ็นกุนกูไล่เลียงจนถึงตอนนี้เชลซีมีนักเตะบาดเจ็บมากถึงสิบสองรายเรียกได้ว่าจัดทีมได้หนึ่งทีมเลยครับและไล่ตั้งแต่หลังยันหน้ามาเลยลิสเจมกัปตันทีมที่โดดเด่นทั้งเกมรุกเกมรับก็เข้าโรงหมอไปแล้วเซนเตอร์ฮาฟทางเลือกอย่างเวสลีย์โฟฟาน่าปิดเทอมยาวเช่นเดียวกับนักเตะอย่างโบโดบาเดียชิลรวมถึงเทโวชาโลบาที่ยังเจ็บอยู่ด้วยนะครับแดนกลางครับนักเตะใหม่อย่างมอเซสไกเซโดแล้วก็โรมิโอลาเวียงตอนนี้บาดเจ็บทั้งคู่นะครับ โดยเฉพาะรายหลังอย่างลาเวียเนี่ยยังไม่ได้ลงสนามให้กับทีมแม้แต่วินาทีเดียวเลยครับและที่สำคัญคือแนวรุกที่ถูกคาดหวังว่าจะเข้ามายกระดับทีมอย่างเอ็นกุนคูอย่างที่บอกไปเจ็บตั้งแต่ซีซั่นยังไม่รูดม่านเปิดฉากนะครับทำให้เป็นปัญหาที่โปเชติโน่เองก็ยังต้องตามแก้ไขอยู่เหมือนเดิมแต่กระนั้นครับในมุมที่น่าเห็นใจก็ต้องยอมรับว่าพอสน่าเห็นใจจริงๆจากอาการบาดเจ็บของนักเตะแต่หน้าที่กุนซือครับยังไงเสียเขาก็ต้องพาทีมผ่านสถานการณ์ในรูปแบบนี้ไปให้ได้เพราะนี่คือหน้าที่ของโค้ชแล้วก็คนต่างๆในบทบาทเนี้ยต่างกรรมต่างวาระเลยครับมันก็ต้องมีเหตุการณ์นักเตะเจ็บให้ได้แก้ไขกันไปอยู่ตลอดอยู่แล้วแต่สิ่งที่พอชเผชิญเนี่ยมันก็บ่งบอกได้ถึงกลิ่นของโค้ชว่าจะหมุนเวียนใช้นักเตะอย่างไรดึงศักยภาพนักเตะออกมาใช้ในรูปแบบไหนถึงตรงนี้ต้องยอมรับว่าโปเชติโน่ยังสอบไม่ผ่านกับการหมุนเวียนเปลี่ยนนักเตะแล้วก็ใช้คุณสมบัตินักเตะให้ตรงกับความต้องการของทีมครับประเด็นที่สามครับไปว่ากันถึงเรื่องของผลงานนักเตะกันบ้างครับหัวข้อนี้เนี่ยประมาณว่าแนวรับไม่นิ่งเกมรุกไม่ยิงครับแปลความง่ายๆครับเกมรุกผลิตประตูไม่ได้เกมรับก็พร้อมเสียประตูอยู่ทุกเกมเหมือนกันทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมของทีมมันยังดูไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่ครับเจาะไปที่แผงเกมรับกันก่อนนะครับตำแหน่งผู้รักษาประตูโรเบิร์ตซานเชสจะว่าส้มหล่นก็ได้ครับเพราะว่าทีมเลือกที่จะปล่อยเกปาอาริสบาลากาไปให้กับเรอัลมาดริดใช้งานทำให้อดีตแข้งไบรตันรายนี้ได้โอกาสลงสนามเป็นมือหนึ่งแต่ว่าต้องยอมรับว่าสิ่งที่โรเบิร์ตซานเชสแสดงออกมานะปัจจุบันในช่วง ห้าหก เกมที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ค่อยน่าไว้ใจเท่าไหร่นะครับแม้จะเก็บ clean sheet ในเกมลีกไปแล้วสองนัดแล้วก็เกมล่าสุดที่เสมอบอร์นมัธเนี่ยมีผลงานที่ยอดเยี่ยมก็จริงแต่ว่าต้องดูกันยาวๆครับว่าจะเป็นยังไงแต่ถ้าถามว่าในช่วงห้าเกมลีกที่ผ่านมาซานเชสสอบผ่านไหมก็คงจะใช้คำว่าสอบผ่านได้ไม่เต็มปากมากนักนะครับส่วนตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟครับประเด็นที่ถูกหยิบยกพูดถึงมากที่สุดตอนนี้คือเรื่องของอายุนักเตะที่ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยประสบการณ์ไม่ได้เยอะมากมายนักประสบการณ์ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกประสบการณ์ลงเล่นในเวทีระดับสูงมันไม่ได้เพียงพอแล้วก็ช่วยที่จะทำให้เตียโกซินวามีการเล่นที่มันง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับอาจจะมีความผิดพลาดอยู่บ้างให้ได้เห็นเรื่องของการประกบตัวการเปิดพื้นที่ให้คู่แข่งอะไรแบบนี้ครับยกตัวอย่างอย่างเช่นอักเซลดีซาซี่กองหลังที่เพิ่งย้ายเข้ามาครับฤดูกาลนี้นับแค่ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่เขาลงเล่นไปห้าเกมเนี่ยชนะแท็กเกิลในการดวลคู่แข่งเพียง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแถมยังไม่เคยชนะคู่แข่งในการดวลแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ อีกเลยครับจุดเล็กๆแบบนี้บางทีมันกลายเป็นความผิดพลาดแล้วก็ส่งผลต่อผลการแข่งขันของทีมได้เหมือนกันนะครับขยับไปดูเรื่องของเกมรุกกันบ้างครับห้าเกมในลีกณตอนนี้พวกเขาผลิตไปได้เพียงห้าประตูเฉลี่ยง่ายๆครับเกมละหนึ่งลูกซึ่งถือว่าเป็นสถิติน้อยที่สุดเทียบเท่ากับฤดูกาล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก นะครับโดยซีซั่นนั้นเชลซีจบอันดับที่สิบเอ็ดของตารางปัญหาที่ชัดเจนและยังแก้ไขไม่ได้คือพื้นที่สุดท้ายจังหวะที่ควรแปรเปลี่ยนประตูไม่มีความเฉียบขาดเฉียบคมมากพอห้าเกมที่ผ่านมาเนี่ยเชลซีมีโอกาสทำประตูไปถึงแปดสิบเอ็ดครั้งแปรเปลี่ยนเป็นการตรงกรอบ ยี่ สิบเอ็ด ครั้งเรียกได้ว่าไม่ถึงครึ่งเลยนะครับฉะนั้นไม่แปลกที่คำถามจะเริ่มส่งไปถึงตัวนิโคลัสแจ็กสันเลยครับกองหน้าตัวจริงนะตอนนี้ว่าดีพอจะแบกทีมไหวไหมดีพอในการเป็นความหวังในการผลิตสกอร์ให้กับทีมได้หรือเปล่าแจ็กสันมีโอกาสยิงประตูเนี่ยสิบแปด ครั้งนะครับแปรเปลี่ยนเป็นแค่ประตูเดียวต้องยอมรับว่าคือค่าเฉลี่ยที่น่าผิดหวังพอสมควรอีกจุดที่น่าสนใจคือบทบาทนักเตะหมายเลขแปดในการคอยสร้างสรรค์เกมครับที่ผ่านมาเนี่ยพอชใช้เอนโซบ้างละกาลาเกอร์บ้างละคอยขยับสลับปรับขึ้นคนนึงยืนสูงคนนึงยืนต่ำนะครับคอยเข้าไปอยู่ในกรอบเขตโทษคู่แข่งแต่ว่าต้องยอมรับว่าประสิทธิภาพเนี่ยมันยังดูไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่ว่ากันตามตรงเอนโซเหมือนเป็นกองกลางที่คลาสดีที่สุดของเชลซีในตอนนี้แหละแต่บทบาทของเขาอาจจะเป็นตัวที่คอยเชื่อมเกมคอยแจกจ่ายบอลตรงนี้มันน่าจะสมดุลมากกว่าให้เอนโซขึ้นไปเล่นตัวข้างบนนะครับซึ่งกับภาพรวมของแนวรุกเชลซียอมรับตามตรงครับน่าเป็นห่วงพอสมควรมันคงไม่แปลกที่ณตอนนี้ก็ยังมีข่าวกับดาวยิงคนอื่นๆว่าจะเข้ามาในช่วงตลาดครั้งหน้าหรือเปล่าอีกประเด็นที่น่าสนใจอันนี้เชื่อว่าแฟนเชลซีก็คงสงสัยเหมือนกันคือการจัดตัวของปอเชติโน่นะครับอย่างในเกมล่าสุดที่เจอกับบอร์นมัธอยู่ดีๆพอชก็ไปเอารีวายโควิลจากเซนเตอร์ฮาฟอาชีพมาเล่นแบ็กซ้ายซะอย่างนั้นนะครับทั้งที่แบ็กซ้ายเนี่ยตัวสำรองข้างสนามมีเบนชิเวลอยู่แต่ไม่ใช้งานครับแล้วเกมวันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าขึ้นทางซ้ายเยอะด้วยครับโควิลไม่สามารถประสานเกมรุกกับมูริกได้ครับทำให้เป็นจุดบอดในการเล่นงานคู่แข่งเหมือนกันจุดนี้มันก็แสดงให้เห็นนะครับบางทีการจัดตัวการจัด สิบเอ็ด ตัวจริงของพอชเนี่ยยังขัดใจแฟนบอลอยู่แม้ตัวเลือกจะไม่เยอะนะครับแต่ดูการจัดตัวแล้วมันขัดใจแฟนบอลจริงๆก็ต้องมาดูกันว่าพอชจะแก้ยังไงจะสลับปรับเปลี่ยนอีกไหมเพราะว่านักเตะที่มีมันดูจะไม่ใช่คุณสมบัติที่โควิลจะเล่นแบ็กซ้ายสักเท่าไหร่นะครับประเด็นสุดท้ายครับอันนี้อาจจะส่งตรงถึงพอชแบบเต็มๆกันบ้างครับจากคำถามที่แฟนบอลสงสัยตั้งแต่วันแรกที่เข้ามานะจนถึงตอนนี้คำถามดังกล่าวยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับว่าพอชจะไหวไหมกับการแก้สถานการณ์ผลงานที่ไม่ค่อยดีนักในถิ่นแซมฟอร์ดบริดจ์นะครับย้อนกลับไปนะตั้งแต่พอชก้าวออกเดินจากสเปอร์ดูเหมือนว่าเครดิตในการคุมทีมของเขาเนี่ยจะต่ำลงเรื่อยๆนะครับเพราะผลงานกับปารีสแซงต์แชร์กแมงที่ย้ายไปคุมในศึกลีกเอิงเนี่ยก็ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นักเสียแชมป์ลีกเอิงเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ไปแบบหน้าตาเฉยทั้งที่ขุมกำลังเนี่ยยอดเยี่ยมเป็นหนึ่งของลีกไปแล้วครับนอกจากเรื่องผลงานแล้วเนี่ยยังมีเรื่องของแท็กติกที่โปเชติโน่เลือกใช้สมัยอยู่เปแอสเชด้วยนะครับทั้งที่ทรัพยากรล้นมือมีนักเตะโอ้โหระดับต้นๆของโลกอยู่แต่ว่าไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นะนะครับโอเคแหละว่าในลีกพวกเขาได้แชมป์แต่ว่าถ้ามองการไกลไปถึงในเวทียุโรปอย่างแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยก็ไม่ได้ไปไกลมากนะครับแล้วก็ไม่ได้ลุ้นเฉี่ยวกับความสำเร็จเลยสักนิดเดียวฉะนั้นไม่แปลกที่เมื่อหวนกลับมาที่อังกฤษรับงานคุมทีมเชลซีอีกครั้งสถิติต่างๆทำให้แฟนบอลเริ่มสงสัยเลยครับว่าพอชเนี่ยหมดมุกหรือยังเพราะว่าจากสถิติที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ครับไม่ค่อยสวยเลยคุมทีมในพรีเมียร์ลีกสิบเกมหลังสุดเนี่ยตั้งแต่อยู่กับสเปอร์ก่อนย้ายมาเชลซีนะครับชนะเพียงเกมเดียวรวมไปถึงเกมเยือนในพรีเมียร์ลีกสิบสี่นัดหลังสุดเนี่ยเสมอไปสี่แพ้ไปสิบไม่ชนะใครเลยแล้วก็สองเกมล่าสุดที่ชนะได้เนี่ยเป็นการชนะลูตันทาวน์ทีมบ๊วยของพรีเมียร์ลีกอีกเกมนึงคือเกมที่เจอวิมเบิลดันในรายการคาราบาวคัพเท่านั้นนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยโปเชติโน่ได้ออกมาพูดถึงผลงานที่ไม่ค่อยสวยงามของทีมไว้นะครับประมาณว่า ณตอนนี้นักเตะเจ็บค่อนข้างเยอะ สิบสอง คนเลยในม้านั่งสำรองเนี่ยมีผู้รักษาประตูถึง สอง คน ประมาณว่าผมก็ไม่รู้จะบ่นกับใครเหมือนกันอยากร้องไห้แต่ว่าต้องยอมรับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็จะเดินหน้าต่อไปพลิกสถานการณ์ตรงนี้ให้ได้อย่างที่กล่าวไปครับพอชณตอนนี้น่าสงสารตรงที่นักเตะเจ็บเยอะแต่อีกฟากหนึ่งอย่างที่บอกครับการดึงศักยภาพนักเตะที่มีออกมาใช้การวางแท็กติกให้เหมาะสมเลือกคนให้ตรงกับงานตรงนี้พอชยังดูสอบไม่ผ่านและไม่ค่อยเป็นที่น่าพอใจของแฟนบอลเท่าไหร่นะครับสุดท้ายปัญหาจะมากขนาดไหนคนหน้างานหรือหัวเรือใหญ่อย่างเขาเนี่ยคือคนที่รับแรงกระแทกรับเสียงวิจารณ์ทั้งหมดครับทุกอย่างสามารถพิสูจน์ได้ด้วยผลงานของตัวเองในสนามแต่สิ่งที่ต้องยอมรับณวันนี้โปเชติโน่ยังไม่อาจเปลี่ยนแปลงเชลซีไปจากเดิมได้เลยและนี่คือทั้งหมดของโปเชติโน่และเชลซีครับที่ผ่านมาผลงานยังไม่สวยยังไม่ถูกใจนักไม่รู้ว่าต้องใช้เวลาเท่าไหร่หรือว่าอาจจะปรับเปลี่ยนหลังจากนี้ก็ได้ครับยังไงแฟนเชลซีก็ต้องเชียร์กันต่อไปลุยหน้ากันต่อไปครับและนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE ในวันนี้พรุ่งนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามขอบสนามไว้ด้วยครับ